ของกูอะสิ่งที่เจ็บปวดอะเจ็บปวดนี่คือกูว่าน่าจะเป็นกันหลายคนพอโตขึ้นมาจะเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วสิ่งที่เราฝันมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังกูทำในสิ่งที่กูหวังไม่ได้กูทำให้คนรอบข้างกูผิดหวังกูไม่ไปสามารถเป็นคนที่ทุกคนหวังได้มันเจ็บสำหรับกูในวัยผู้ใหญ่นะ
และนี่คือความทุกข์ระทมของวัยผู้ใหญ่ครับผม
ก็คือเนี่ยเราเป็นวัยรุ่นใช่ไหมแล้วเรากำลังจะก้าวข้ามมาสู่วัยผู้ใหญ่เราจะมาคุยกันว่าเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราแบบเจ็บปวดและแบบระทมกันบ้าง
เอาที่น้องใหม่ก่อนดีกว่า
สวัสดีครับผมไมค์แทนนะครับ ปีนี้เข้า25ครับ
ถือว่าก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
เบญจเพสพี่เบญจเพส
เพิ่งเจอในวัยที่แบบว่าเอ้ยพอเป็นผู้ใหญ่แล้วแบบแทนเริ่มเจอแล้วอ่ะ
เรื่องเงินแหละพี่เรื่องแบบ
อ๋อ เรื่องสภาพคล่อง
ใช่หนี้เยอะเราก็เด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วแบบว่ามีราคาที่ต้องจ่ายในการเข้ามาทำงานเช่าบ้านอยู่เงี้ยก็ต้องมันไม่ใช่บ้านเราเราก็ต้องจ่ายใช่ไหมผ่อนรถอยู่ผ่อนคอมผ่อนต่างๆที่แบบมันเป็นเหมือนแบบบัตรเครดิตอะจริงๆบางคนเขาอาจจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาทำงานเขาก็มีบ้านในกรุงเทพอยู่อะไรเงี้ยผมผ่อนเละเทะเลย
แบกตัวเองด้วย
นิดนึงเพราะว่าอ้วน
คนเดียว
เราเจอปัญหาอะไรเงี้ยอย่างน้อยเรารู้ว่าเรามีคนรอบข้างที่แบบพวกพี่ๆที่อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยก็เป็นได้เป็นหมายถึงว่าเป็นคนรอบข้างได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเหมือนตอนเราเรียนอะไรเงี้
มันก็ไม่ใช่เพื่อนที่สนิทกันมา
ยใช่ บางคนอ่ะเขามีสังคมได้เพราะเขามีเงินไงเขาแบบว่าวันศุกร์เว้ย Friday night อะไรเงี้ยไปร้านเหล้าไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแต่ผมมันแบบไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นตั้งแต่ทำงานอะนึกออกปะ
คราวนี้มาดูการเงินของพวกขึ้นเลข3กันบ้าง ความทุกข์ระทมของไอ้พวก30ทั้งหลาย
ปัญหาเรื่องเงินกูก็มีผมไปติดทหารไงน้าทำงานอยู่บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งก็เลยแบบกูไม่มีที่พึ่งแล้วกูอะโอเคงานนี้น้าเสนอมาให้ก็เลยไปทำพอไปทำปุ๊บชีวิตผมก็จากแบบธรรมดามันก็แบบค่อยๆพุ่งทุกอย่างมันมีจุดเปลี่ยน <laughs> ป้าบเขาให้ใบแดงเข้ามือทุกอย่างแม่ง reset ใหม่หมดหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยกลับมาหมด
แล้วไม่มีรายได้ด้วยคราวนี้
แล้วก็ไม่มีรายได้ตอนจะ30กูต้องมาพึ่งพาแม่
เรียกว่าชีวิตขึ้นละอยู่ดีถอยกลับหลัง
เออ
ของกูอะสิ่งที่เจ็บปวดอะเจ็บปวดนี่คือกูว่าน่าจะเป็นกันหลายคนพอโตขึ้นมาจะเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วสิ่งที่เราฝันมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังมันก็เลยเจ็บปวดแล้วรู้สึกว่ากูทำไม่ได้ กูทำในสิ่งที่กูหวังไม่ได้กูทำให้คนรอบข้างกูผิดหวังกูไม่ไปสามารถเป็นคนที่ทุกคนหวังได้มันเจ็บสำหรับกูในวัยผู้ใหญ่นะมองแทนพ่อแม่ไงเพราะเราคิดว่าเรียนจบเดี๋ยวกูเลี้ยงพ่อแม่ไม่ต้องทำอะไรแม่ไม่ต้องทำสบายแต่พอจบมาเนี่ยจะ30แล้วเนี่ย ทำไม่ได้มึง
ผิดหวังในอาชีพเหรอในกะ
ผิดหวังในตัวเองเก่งไม่พอ
เก่งไม่พอที่จะหาเงินมาเลี้ยง
ใช่ทำให้ชีวิตมันดีแล้วก็ทำให้พ่อแม่สบาย
อืม
กูขอย้อนไปเรื่องแรกกันแล้วกัน
เรื่องเงิน
เรื่องเงินเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับกูก็คือตังค์นี่แหละรู้สึกว่าทำไมมันน้อยอย่างนี้วะ
อ่า
แล้วมันยิ่งน่าเจ็บใจมากๆตรงที่กูดังแต่ทำไมกูไม่มีตังค์วะ
อ่า
ทำไมคนขอกูถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย
อ๋อทำไมทำคลิปล้านวิว เป็นสิบสิบคลิปแต่จนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ล้านวิว 40-50 คลิป ตอนนี้ผมติดลบ
อืม
เงินตัวเองเนี่ย0 บาท
ติดลบเพราะงานมันไม่ใช่เงินที่ออกประจำตาม30วัน30วันไม่ใช่อย่างนั้น
เป็นงานตัวเองไง
ถูกต้องเป็นนายตัวเองแม่งกดดันมากมึงต้องหาเงินให้ได้ไม่มีใครเลี้ยงมึงได้และวันหนึ่งมึงหาเงินไม่ได้อะมึงแบบมันไม่มีใครช่วยมึงอะหลังชนฝาสู้แบบหมา
ใครเดินมาก็กัด
น้ำหมาบ้าแบงค์
โอเค
กูเป็นอย่างนั้นแบบว่ากูไม่เก่งตรงไหนวะ
ก็ทำมาขนาดนี้แล้ว
อืม
ขนาดนี้นี่หว่าเราเป็นนายตัวเองก็จริงแต่ว่าเราให้เพื่อนทุกคนอะแม่งเป็นนายตัวเองเว้ยนั่นแหละมันก็
ความชิบหาย
ความชิบหาย <laughs> ก็คือแม่งไม่รวยเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้ากันเขาเป็นเจ้าของหนึ่งเดียวอะไรอย่างนี้เคยคุยกับยูทูบเบอร์เจ้าอื่นเอ้า
อืม อืม
ทำไมพี่ไม่เป็นเจ้าของวะทำไมไม่เป็นนี่วะ ทำไม
โมเดลธุรกิจมันต้องเป็นอย่างนั้น
โมเดลทำไมพี่แม่งถือหุ้นทุกคนวะอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่เพราะว่าเพื่อนกูยิ่งใหญ่มาก
อ่า
นะฮะแต่ว่าตอนนี้ถ้าพูดตรงๆนะ
อืม
มันเป็นความทุกข์ลึกๆที่กูไม่ค่อยแยแสมันละ ปล่อยมันดำเนินไปอย่างนี้ไป
มันเป็นเรื่องของแบบเงิน YouTube อะไรทุกคนจะงงๆมันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างตามกฎของมันอะ
อยู่ดีก็โดนระงับรายได้อย่างนี้
อะไรอย่างนี้อ่ะ
คลิปล้านวิวได้ตังค์มา60 บาทอย่างนี้
เผื่อคนสงสัย
มีนะ
มี
อย่างของกูก็เป็นแบบความอ่อนแอในวัยผู้ใหญ่อย่างตอนเด็กเราแบบ งองแงได้ไงไม่รู้ทุกคนน่าจะเคยเป็นนะความเป็นน้องความเป็นรุ่นน้องที่สุดผมไม่ไหวว่ะพี่ผมเศร้าอ่ะ
ใช่มันงอแงได้
หรือบอกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยมันหนูเหนื่อยแต่พอโตมาเราจะแสดงความอ่อนแอมากไม่ได้
ใช่
ก็แบบจะบ่นทุกวันรำคาญคนอื่นก็ต้องเก็บเอาไว้วัย30ยิ้มกับทุกเรื่องได้แต่ข้างในก็คือแบบอ่อนแอ
แต่ก็เข้าใจแบงค์เวลามีน้องๆทักมาพี่ผมเศร้าอะทำอะไรงู้นทำงี้น้อยทำยังไงดีพี่ทำไงก็ตอบเขาเลยทนทนเท่านั้น
ใช่บางเรื่องต้องทนบางเรื่องต้องรอเวลา
ทน เรื่องจริงเชื่อว่าเพื่อนๆผู้ใหญ่หลายคนก็พยายามคิดบวกหาอะไรมาเป็นแรงจูงใจให้ตัวเองเพื่อจะเดินก้าวต่อไปแหละกูว่าหลายๆคนเจอแบบเราเหมือนกันแต่เขาแค่แบบไม่ยอมแพ้ก็ชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็สู้มันต่อไปก็ว่ามันต้องคิดแบบนี้นะ
พอโตไปเฮีย มันจะมีคำหนึ่งอะที่กูไว้ใช้สำหรับเวลากูแบบดิ่งจัดอะคำว่าช่างแม่ง
อ๋อ
ว่าแม่งช่วยได้แบบพี่เฮียนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจกับเรื่องนั้นนะแต่แค่หนีตัวเองจากเรื่องนั้นด้วยคำว่าช่างแม่งอะ
เอ้ย
อืม
มันก็จะทำให้ตัวเองฮิวตัวเองขึ้นมาได้นิดนึงนะเว้ย
เวลาคนเราโตมาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้พ่อแม่เห็นแบบไม่อยากให้เป็นห่วงอะแค่อยู่ไกลอะอันนี้สำคัญเหมือนกันนะเขาบอกว่าคนเราตอนเป็นเด็กโกหกแม่ไม่สบาย
ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้นะ
โกหกสบายดี
สบายดี
อืม
ในคลิป27น้องเขาบอกว่าทำไม loser จังอะ
อืม
ก็พี่อยู่แต่คนพวกนี้ไงพี่ไม่อยู่กับคนที่คนสำเร็จไงพี่เลยมีความคิดงี้กูแค่มาแชร์เฉยว่าไอ้เหี้ยโลกความจริงแม่งโหดร้ายมาก
อืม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 เรียนหนังแล้วก็จบมาไม่ได้ทำหนังยันปัจจุบันเนี่ยแล้วมันผิดหวังยังไง ผิดหวังเรื่องอะไรบ้าง
ผิดหวังเรื่องอะไร
อืม
อันดับแรกคือความฝันกูสลาย
อือหือ
มึงต้องมองโลกในแง่ดีมากขึ้นว่างานที่กูทำก็โอเคอ่ะถูถ่ายไปได้
หลอกตัวเองบ้างก็ไม่รู้
หลอกตัวเองแหละ
อืม
ก็คือแบบเกาๆไปได้ประเด็นที่อยากทำตรงนี้ไว้จริงๆไม่ใช่
อ๋อ
อยากทำหนัง
มันเป็นเรื่องสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ควรทำไง
อืม
อื
เรา
ม
เลือก
อะไรอย่างนั้น
อีกอันหนึ่งที่ทุกคนต้องเจอคือยิ่งโตขึ้นคนรอบข้างยิ่งหายไปไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่หายไปคนที่เขาแก่ตัวลงแล้วก็จากไปแล้วก็จะเจอถี่ขึ้นเรื่อยๆด้วยถ้าเรายิ่งอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอืม
ถ้าอย่างเพื่อนกูว่าแทนน่าจะอินเพราะว่ากำลังก้าวเข้าสู่ที่แบบไม่เจอ
ปีแล้ว2 ปีแล้วตอนทำงานปีแรกอะไรเงี้ยแล้วแบบว่ามันไม่เจอเลยแล้วแบบอยู่ๆก็แบบเฮียเคว้งว่ะอะไรเงี้ย3 เดือนผมเจอได้ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันไม่ได้เจอง่ายเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยเพื่อนมันก็สำคัญนะพี่
สำคัญทำให้เราแบบมันโตมากับเพื่อนอ่ะ
เออแล้วต่อ แล้วแบบไม่มีน้อยอ่ะ
คือมันรู้สึกว่าเราห่างไกลเพื่อนหนึ่งรู้สึกเหงาส่วนตัว
ส่วนตัวเลยพี่
เรารู้สึกว่าเรากลัวที่จะหลุดจากวงโคจรเพื่อนๆทุกคนไปถูกปะ
ผมไม่กลัวเพื่อนหลุดนะแต่ผมกลัวผมหลุดผมว่าถ้าเพื่อนสนิทอะกลับไปยังไงก็เจอกันยังไงก็คุยกันได้อะไรเงี้ยแต่แบบสุดท้ายมันเป็นความรู้สึกเราเองอะที่แบบ
อืม
เฮียเราไม่ได้เจอเขาเรียกอะไรสังคมภายนอกอะ
การหัวเราะอ่ะมันยากขึ้นเราก็เลยทำให้ทุกเรื่องแม่งตลกแม่งเลย
ตลกก็เรื่องไอ้เหี้ย
อกหักขำเอ๊ะแม่งทิ้งกูว่ะ
ใช้คำว่าแกล้งบ้าไหม
เออ
แกล้งบ้า
มันทำให้เราแบบมองทุกอย่างแล้วหาข้อดีของมันอย่างเช่นกูไปร้านกาแฟคนแก่60คุยเรื่อง นั่ง BTS ไปซื้อขาหมูคุยกันสนุกที่ผายเลยกลายเป็นแค่นั่ง BTS เขาสนุกกันละ
กูว่ามันก็เป็นมุมมองความคิดที่ทำให้เราสบายใจขึ้นก็โอเค ถ้าสมมติว่าเรามองแล้วมันสบายใจขึ้นนะทุกปัญหานะที่เจอที่อะไรก็แล้วแต่ถ้ามึงแก้ไม่ได้อะก็แก้ไม่ได้จริงๆนะเว้ยมันก็แค่ต้องแบบที่มันบอกช่างแม่งกูในวัย30ปัญหาที่กูก่อเองก็คือกูเสียพนันกูเครียดนอนไม่หลับกูเครียดมากเครียดที่สุดในชีวิตเลยแล้วผลสุดท้ายกูก็ทำเหี้ยอะไรมาไม่ได้กูก็แค่ต้องบอกว่าโอเคช่างแม่งไอ้เหี้ยปล่อยแม่งไปอะไรเงี้ย
ยอมรับอ่ะ
อืมอืม
แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ทุกเรื่องอะความคิดกูนะ
กูเชื่อว่าทุกคนที่เราเดินผ่านไปผ่านมาทุกคนแม่งล้วนมีความทุกข์มหาศาลทำให้กูเป็นคนที่ ดีมากขึ้นในทุกวัน เวลาเราโตมา
มึงหมายความว่าความเจ็บปวดหรือประสบการณ์ที่รับมาเนี่ยทำให้เราแบบ เข้าใจคนอื่นมากขึ้น
ใช่
ทำให้เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น
<clears throat> ทุกปัญหาเลยนะไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามผมว่าเรื่องเวลาสำคัญ
อือฮึ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นพอใจกับผลลัพธ์มันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
นั่งจับใจความเรื่องเวลาเรื่องความรักล้วนๆอกหักก็ต้องใช้เวลา
นี่ก็แซวน้องเก่ง
เอาจริงอกหักก็ใช้เรื่องเวลาป่ะ อืม
สำคัญเลยแหละ
ลืมวันนี้ไม่ได้ลืมพรุ่งนี้ไม่ได้โทรหาแม่งเลยดีกว่าไม่ต้องรอเวลาตอนนี้เราติดแค่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมองว่าคุณแม่งอยู่ในจุดที่ล้มเหลวแต่ผมมองว่าเรากำลังแบบคุยกันทำช่องทำคลิปเพื่อแบบให้ทุกคนคุยกันแล้วไปข้างหน้าด้วยกันอะไรเงี้ย
ใช่ผมบอกก่อนว่าเยาว์วัยที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้ฉูดฉาดช็อคเกอร์บอยนะ
อืม
ผมแค่อยากรู้สึกว่ามัน
อืมอืมอืม
เป็นเพื่อนมันเป็นเพื่อนกับวัย ทำงานหรืออะไรจริงๆอ่ะเราพยายามจะแชร์มุมมองชีวิตกัน
ครับ
ฝากไว้ให้คิดครับ
เผื่อไว้คิดโอเคครับวันนี้ยาวไว้ ขอขอบคุณมากครับผม พี่ตัวเลยตอนนี้ โอเค
โอเค
เจอกันครับผม